เอาเลยที่นี่
สวัสดีครับ
อืม
สวัสดีค่ะ
แล้วทำอะไรคะ
มาทำเห็ดพันเห็ดเห็ดพันชา
พูดดังๆสิเฮ็ดพันอะไรนะ ทำชาเห็ดพัน
ชาเห็ดพัน
เออชาเห็ดพานสดๆนะครับเนี่ยเป็นเห็ดพานแบบ สดๆเลยครับพี่น้อง เห็ดพานสดๆ แล้วเขาต้องผิดที่นั่นก่อนนะก็ อ่าใช่ โอเคเนี่ยเราลองเลียวดูน้องเรื่องเขาทำเห็ดพันชาให้มนกินนะครับวันนี้ว่าอืมมันจะแซ่บขนาดไหนนะครับ อืมตามถั่วเน่าด้วย
ตามย่อครับ
อ๋ออันนั้นอีกอย่างน่ะ
ถูกเนาะอันนี้อันนี้
เออกินกับอ่ะเอาไปกินกับเนาะ ใช่ด้วยกัน
พี่ก็ทางเข้าได้มันเข้าได้หรอ
มาเผ็ดรู้ เออนั่นเราใส่ในอย่างป้าเราได้ เดี๋ยวนั้นก็มองดูมันเดี๋ยวเอาใส่ในพี่เดี๋ยวในป้าอะไรปะปังอันเดียวกันนั้นนะมัน อ๋อในเห็ดสดๆเลยนะครับเนี่ยเมื่อกี้มนกับปอปังไปในเมืองมาแล้วก็มาแวะเอาข้างทางอะค่ะ ก็เลยน้องเดินมาเดี๋ยวจะลองพีมือดูว่ามันแซ่บเปล่านะครับ อืมมาพี่ลิบมีเหรอทำก็ไม่ทำนะ
ในสวน
มีกะ
มีมั้ง มีดอะ
เอาขึ้นไปอีกเขาก็มา มีลูกอ่ะ
มีมันเก๋
อืม
ตอนนี้เป็นพัน
พันมือก็แสบ
ทำบาเก็ตพันเนี่ย มันพี่งงยังไง
พันเนี่ยโมผมพันอะไรมากใช่
มาเลย
เอาในลูกพี่
อืมก็สุกมา
ชุบเลยอ่ะ
หมอนสุกมันคายหมดน่ะ
เออสุกก็สุกนั่นก็เอาค่ะเอาค่ะ
นี่ครับ
นั่นไหนมากินไหน
เดี๋ยวเจอกันหรอกคือ ไม่ได้ใช้ทั้งพอง
ตัวนี้ดีกว่านะ
จะมีพริกแล้วก็มี หนักกระเทียมเจียวถั่วเน่าแล้วก็จะมีเกลือชูรสนะครับ ไม่รู้ว่า เป็นไงเอ๊ะทำไมเฮ้ไปพูดเยอะนะเอ๊ะอ๋อเขาต้องขยำก่อนนะนะ ค่ะขยำใส่ในถาดนั่นแหละ
พัน
อร่อยไม่เฮ็ดผักหมี่ก็ใช้จ้างไปเจอ
เออเดินไหนยคือ
อืมนั่นเอาใส่อะไรมาก็ผักหมี่ก็แม่
เดินไหนวันทั้งนี้สายมาหกเที่ยงกันไหน
ถั่วเน่า ถั่วเน่าแล้วก็เอาใบใบลักซูลงไปนะครับ เดี๋ยวดู
มือนะ
เออ
เออนั่นแหละใส่เกลือ
คือใส่พันน่ะ
เกลือชูรส อ่าเกลือแอบกี่ยินดำบ้างนั่นบ้าดอก อืมกระเทียมเจียวดู
ต้มได้
กระเทียมเจียวหอมใส่มือพันเลยก็
เอา
ไม่ใช่
เออนั่นนะอืม เออนั่นนะ <laughs> มันเหลือพันจำกันทั้งป่าปัง เอาเอาบานสองอันค่ายเลยบางเออเขาเดี๋ยวถ่ายรูปตรงมึงพันได้เลย
ตั้งแต่เข้าบ้านเนี่ย
เออเก่งทุกอย่างเลยนะน้องสาวฉันเนี่ยนะ ทางอินได้อยากมีแฟนเปล่าไม่รู้ <laughs> จิ้มเลยป่ะปังซิมาได้แน่
ไปเข้านี่แหละ
มือ จิ้มมา มือไปค่ะ
อืมเข้า
อันนั้นเห็ดพันธุ์สดๆนะครับเพราะว่ามันมาแวะเก็บข้างทางเราก็เอามากินเลยครับ
อ่าถั่วเน่า
ถั่วเน่าเสร็จเรียบร้อยนะครับทีนี้หมูมาเจ้าดีค่ะเลยลูกกินไหม
สวัสดีค่ะ
เออเนี่ยฮะ เห็ดพันธุ์สดนะครับเนี่ยให้หมอปังเขาออกกล้องพร้อมกันสองคนถ้าเกิดว่าสามคนมันจะออกกล้องไม่ได้นะแล้วก็จะมีแคบควายด้วยนะครับ อืม
เลี้ยวเข้าเลย
อืม
ไว้เลี้ยวเนี่ย เลี้ยวกดเข้าเนี่ย
นี่ ซุปหนังหูวู
อีเหี้ย
อืม
หมูต้องแม่ลูกหมูไม่กินเหรอ
ต่อไม้
เอาออกจากท้องหรอแค่หมูออกครับ
ครับ
ไอ้หมอใครกิน
Good. My good, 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 good. Do you have? Good, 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 good. Cool, cool. น้องยิง ฮ่าฮ่าฮ่าปีปีปัดลำน้องนึงยิงไก
เขายื่นเมื่อห้ามไปการนั่นน่ะ
อืม
เมื่อกลางเลยใช่ จูไม่ยุ่งยังไงยื่นเดี๋ยวน้อง
ก่อนยินก่อนอะไรยินอยู่
อืม มาต้องจักอ่ะ อืม เฮ็ดพันษาอร่อยนะ มันกล้อง อืมแกมให้ครับอะไร
เอาไว้ละ ใช่ใช่
ไม่ไม่อะไร ว่าจะมา
นี่ผงออกนั่นเลย
เขาไปกินเหล้าฮะต่อ
แบบนี้แล้ว
ค่อยมาไล่ไปกินเหล้าฮะต่อ ไปกินเหล้า ไปกินเหล้า จ้าปะ
อ่ะ
ใช่ ใช่
ยำนายหมู
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่
สวัสดีค่ะลาลาพี่น้องไว้ก่อนค่ะกดติดตามชีวิตกันได้ต่างแดนเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ